Lamborghini Gallardo ซูเปอร์คาร์ระดับตำนานจากแดนอิตาลีที่แม้จะผ่านไปหลายปีแต่ชื่อของมันยังคงดังก้องในโลกของความเร็วและความหรูหรากัลลาโดคือรถที่สร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ ให้กับวงการยานยนต์ มันไม่ได้เป็นแค่รถอีกคันหนึ่งของ Lamborghini แต่มันคือตัวแทนของยุคใหม่รถรุ่นที่ขายดีที่สุดของแบรนด์ในช่วงเวลานั้น ด้วยยอดขายกว่า 14,000 คันทั่วโลกนี่คือหนึ่งในเหตุผล ที่ทำให้ Lamborghini กลายเป็นชื่อที่คนทั่วไปจดจำได้มากขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่สำหรับนักสะสม หรือเศรษฐีผู้หลงใหลในความเร็ว กัลลาโดถือกำเนิดขึ้นในปี 2003 และอยู่ในสายการผลิตยาวนานถึงปี 2013 ตลอดทศวรรษนั้น มันได้รับการอัปเกรดปรับปรุง และเพิ่มเวอร์ชันพิเศษอีกมากมาย ทั้ง Gallardo Spyder Superleggera LP560-4 LP570-4 และรุ่นพิเศษอีกหลายสิบคัน รวมถึงรุ่นสุดท้าย Gallardo LP570-4 Squadra Corse ที่กลายเป็นของสะสมสุดหายากในปัจจุบันจุดเด่นของมันคือเครื่องยนต์ V10 ขนาด 5.0 ลิตร และรุ่นปรับปรุง LP Series ที่ใช้เครื่องยนต์ 5.2 ลิตร ซึ่งสามารถผลิตแรงม้าได้สูงสุดถึง 570 แรงม้าระบบขับเคลื่อน 4 ล้อช่วยให้การเกาะถนนแน่นหนึบ และการเร่งจาก 0 ถึง 100 กม. ชั่วโมงในเวลาต่ำกว่า 4 วินาที ทำให้มันสามารถท้าทายได้แม้แต่ซูเปอร์คาร์ยุคใหม่บางรุ่น นอกจากสมรรถนะที่เหนือชั้นสิ่งที่ทำให้กัลลาโดแตกต่าง และโดดเด่นอย่างแท้จริงคือดีไซน์ทุกมุมของตัวถังถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าเรียวเฉียบเส้นสายเฉียงเฉียบคม หรือช่องรับลมที่เพิ่มความดุดัน และประสิทธิภาพทางอากาศมันคือความลงตัวระหว่างความโหด และความหรูเสียงเครื่องยนต์ V10 ที่คำรามดังกึกก้องในทุกครั้งที่เหยียบคันเร่งไม่ใช่แค่เสียง ธรรมดาแต่มันคือเสียงแห่งอารมณ์เสียงของการปลดปล่อยเสียงของอิสระที่ขับเคลื่อนบนถนน ภายในห้องโดยสารกัลลาโดมอบความสปอร์ตผสมผสานกับความพรีเมียมแผงหน้าปัดออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับรู้สึก เป็นหนึ่งเดียวกับรถเบาะหนังแท้ทรงบัคีรองรับแรงกระแทกขณะเข้าโค้งหนักๆ ได้อย่างมั่นใจแม้เทคโนโลยีอาจจะไม่ล้ำเท่ากับรถยุคใหม่ แต่ความรู้สึกของการควบคุมรถจริง ๆ ความดิบของพวงมาลัย และเสียงที่กระหึ่มเข้ามาในห้องโดยสารคือสิ่งที่รถ สมัยใหม่ให้ไม่ได้นั่นคือเสน่ห์ของกัลลาโดที่ทำให้หลายคนยังคงหลงรัก Lamborghini Gallardo จึงไม่ใช่แค่ซูเปอร์คาร์ธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของช่วงเวลาที่แลมโบร์กินีเริ่มเปิดกว้างสู่ผู้คนวงกว้างมากขึ้น มันคือรถที่เชื่อมระหว่างตำนานในอดีตกับเทคโนโลยีในอนาคตกัลลาโดเปลี่ยนความฝันของใครหลายคนให้กลายเป็นความจริง และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับรุ่นต่อมาอย่างฮิวริเคนที่ยังคงสานต่อจิตวิญญาณแห่งความเร็วและสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์อย่างไม่มีวันจางหายหากคุณเคยได้ยินเสียงเครื่องยนต์ของมันสักครั้งหรือได้เห็นมันบนถนนสักครั้งคุณจะเข้าใจทันที ว่านี่ไม่ใช่แค่รถแต่คืองานศิลปะที่วิ่งได้คือจิตวิญญาณของแลมโบร์กินีในรูปแบบที่บริสุทธิ์ที่สุดกัลลาโดไม่ได้ล้าสมัยมันคือคลาสสิกและคลาสสิกจะไม่มีวันตาย